สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บรรยากาศก็คือครึ้มครึ้มอีกแล้วนะคะ ฝนตกทั้งคืน ตอนเช้าก็ยังจะตกแบบปรอยๆอีก ก็คือช่วงนี้ถ้าเราสามารถปลูกผักปลูกมะเขือเทศอะไรได้ในช่วงนี้ก็คือ มันจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลย เพราะว่าฝนตกแบบปรอยๆเนาะ พืชผักต่างๆมันก็จะโตเร็ว แต่ว่า Pia Pattaravade ก็คือยังไม่มีเวลาเลยค่ะทุกคน วันนี้แวะเข้ามาหลังบ้านก็เจอต้นพวงไข่มุกนะคะ อันนี้คือต้นพวงไข่มุกนะ ภาษาไทยเรียกพวงไข่มุก กำลังบานกำลังสวยเลยค่ะทุกคน ดอกไม้พวกนี้สามารถเอาไปทำเป็นแยมได้นะคะ เอาไปทำเป็นแยม เอาไปทำเป็นน้ำเชื่อม ไว้ดื่มแก้กระหายในช่วงหน้าร้อนนี่คือ คนที่นี่นิยมมากๆเลยค่ะทุกคน ลักษณะใบเขาก็จะมีใบรีแบบนี้เหมือนขนนกนะคะ แล้วก็จะมีใบย่อยมาประมาณ5ใบ นี่สำหรับประโยชน์ของ Elderberry นั้นจะได้จากดอกและก็ผลนะคะ ส่วนอื่นจะไม่มีประโยชน์เลย นี่ค่ะ ดอกกำลังสวยแบบนี้เหมาะกับการที่จะเก็บเอาไปทำน้ำเชื่อมแล้วก็ทำแยมมากๆเลยค่ะทุกคน ชื่อในภาษาอังกฤษเรียกว่า elderberry นะคะ elderberry จัดเป็นพืชล้มลุกนะคะทุกคน เขาจะเป็นพืชที่มีอายุยืนมากๆเลย แล้วก็ตายยากมากๆ แต่ว่าเขาก็จะมีแมลงมาเกาะแบบนี้นะคะ แมลงพวกนี้ชอบมาเกาะตามก้านตามยอดอ่อนนะคะทุกคน ก็คือเยอะมาก ถ้าเราจะนำไปใช้ เราก็จะใช้ตรงดอกก้านดอกแบบนี้นะคะ ประมาณนี้อุ้ยทุกคนประมาณนี้กำลังเหมาะกับการเอาไปทำน้ำเชื่อมมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะอาดด้วย ไม่มีแมลงไม่มีอะไรเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็คือฝนตกทุกวันนะคะ เหมาะกับการเก็บมากๆเลย แล้วก็ไม่มีฝุ่น เวลาเรานำไปใช้เราก็ไปล้างสักหน่อย เสร็จแล้วเราก็เอาไป สามารถนำไปทำเป็นน้ำเชื่อมได้ คนที่นี่เขามีทำขายด้วยนะคะ น้ำเชื่อม แต่ว่า Pia Pattaravade ก็ทำเองทุกปี ปีหนึ่งทำไม่เยอะค่ะทำประมาณ 5-6 ขวดประมาณนั้น ไว้ดื่มช่วงหน้าร้อนก็คือดับกระหายได้ดีมากๆเลย เขาจะมีความหอมนะคะมีความหอม มีความหอมแบบเฉพาะของเขา นี่ค่ะทุกคนสวย ไปทำแยมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเก็บสักหน่อยนะคะช่วงนี้ ดอกเขากำลังงามมีหลายต้นเลยในสวน สวยมากเลยทุกคน มีหลายต้นเลยค่ะในสวนแต่ว่าเราไม่ได้ปลูกนะมันขึ้นของมันเองค่ะทุกคน เนี่ยตัดทิ้งไปแล้วนะรอบนึงแล้วมันก็จะต่อยอดออกมาใหม่ ปกติต้นก็สูงเหมือนกันนะต้นก็สามารถสูงได้ถึงประมาณ5 เมตรนะทุกคน สามารถสูงได้ถึง 5-6 เมตรเลย ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะมันก็สามารถสูง นี่ตรงนี้ก็คือต้นอีกต้นหนึ่ง อยู่หลังโรงงาน กำลังงามเลยทุกคน นี่ค่ะบางทีเขาก็จะมีพุ่มลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่บางต้นก็สามารถสูงได้ถึง5 เมตร ของเรามีฝั่งนู้นมีสูงถึง5 เมตรเลย เดี๋ยวเราเก็บกันดีกว่า ไม่ได้เอาตะกร้ามาเลย จริงๆไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเพราะว่า พอมาเข้ามาในสวนแล้วเจอมันกำลังแบบบาน สวยงามก็เลยเก็บทำคอนเทนต์สักหน่อยเนาะทุกคน ทำมาฝากเพื่อนๆสักหน่อย เนี่ยดอกประมาณนี้กำลังน่าเก็บนะคะเราก็จะเก็บไปเฉพาะตรงที่เป็นดอกนะ ตรงที่ดอก สวยๆแบบนี้เก็บไปแค่นี้เพราะว่าเราใช้เฉพาะดอกนะคะทุกคน สวย โหดอกกำลังงามมากเลย สวยมาก แล้วก็มีหลายรุ่นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือบานแล้วพร้อมเก็บ สวยมาก นี่ค่ะ อันนี้รุ่นนี้เพิ่งจะเป็นแบบตูมๆนะคะ นี่ไงสวย เป็นเม็ดเล็กๆ เหมือนไข่มุกจริงๆนั่นแหละ สวยค่ะทุกคน สำหรับ Elderberry นะคะ ทุกคนเขาก็จะออกดอกในช่วง เดือน 5นี่แหละ จะเริ่มบานในช่วงเดือน 5ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะขึ้นเองนะคะทุกคน เพราะว่า มันเป็นพืชที่ไม่ต้องดูแลอะไรเลย มันจะขึ้นเองโดยธรรมชาติ แล้วก็ สามารถอยู่ได้ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรเลย เขาสามารถอยู่ได้ เป็นพืชที่ทนทานมากๆเลย ทนหนาวทนแดดทนทุกอย่าง ดอกกำลังสวยเลยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ ยังบานไม่หมด เดี๋ยวเราเก็บที่มันบานๆดีกว่า นี่ค่ะ เก็บที่มันบาน อยู่ตรงนี้ก็น่ากลัว นี่ค่ะ เราก็เก็บอันที่มันบานประมาณนี้นะคะ สวยมากเลย ภาษาไทยก็จะเรียกว่าพวงไข่มุกนะคะ เพราะว่าเขาจะ เป็นพวงๆแบบนี้สีขาว ปีที่แล้วเราก็เคยพาเพื่อนๆเก็บนะคะ แต่เก็บอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นจะสูง ต้นนี้เป็นพุ่มๆ ต้นนี้สูงแค่ประมาณ2 เมตร เก็บง่าย เก็บสะดวก นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราก็เก็บมา1กล่องแค่นี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวค่อยเอามาให้ท่านทุกท่านได้ชมนะคะ สวยมากเลยทุกคน หอมด้วยนะ เขามีกลิ่นหอม นี่ค่ะทุกคน สรุปแล้วเราก็เอามาทำเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ไม่ได้ทำเยอะ ทำแค่1ลิตร ทำแค่1ลิตรนะคะ อันนี้ก็คือหมักไว้3วัน เดี๋ยวเราก็จะต้องไปกรองเอาดอกไม้ออกให้เหลือแต่น้ำเชื่อม จากนั้นก็นำไปชงดื่มได้เลย เราต้องไปชงดื่มผสมกับน้ำเปล่านะ หรือว่าน้ำที่มีก๊าซอ่ะ อันนั้นจะอร่อย แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป ก็จะช่วยดับกระหายสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ